สั่งอะไรมาลูก
ตุ๊กตายางครับ
ตุ๊กตายาง ทำไมเป็นคนลามกแบบนี้ทำไม
แม่ครับแม่
แม่บอกหลายครั้งแล้วนะอย่าไปเลียนแบบพ่อแก
แต่ว่าหนู
ไม่ต้องมาแตะ
หนูเก็บตังค์ซื้อเองนะครับหนูอยากเล่นน่ะ
มันถึงเวลายังเอาเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
อ้าไม่เอา
เอาไปทิ้งแกนี่เหมือนพ่อแกจริง
แม่ไม่เอาแม่หนูไม่หนูอยากเล่นน่ะ แม่หนูไปทิ้งแล้วเวลาหนูไปเล่นน้ำหนูจะเล่นยังไงอ่ะ
ไปเล่นน้ำ ตุ๊กตายางเล่นน้ำคืออะไรอ่ะ
แต่ของคนครับแม่คนเล่นได้
เอาแล้วก็ไม่บอกแม่
ไม่ไม่มีอะไร
ฉันยังไม่ได้ถามคุณเลยคืออะไรนี่ ตุ๊กตายางปะเนี่ย
ใช่
นั่นไง
คือแบบว่า
มันซ้ำกันไงคุณแม่ลูกซื้อมาแล้วคุณซื้อมาทำไมต้องคุยกันนะถ้าร้อยกว่าบาทก็เกือบสองร้อยสามร้อย